เรืออยู่
มาป้าออกมาหลิ้นเองเลย มาเกี่ยวข้าวแล้วว่ะ อ้าว มากุ้มสู
บ่เกี่ยว บ่ให้เมือแล้ว
อันมายืนเทียบไว้หั่น อีแม่ผู้อันเป็นน้องน่ะ คือแก่กว่าอันผู้เป็นป้า ฮะ
ของป้ามันก็บ่เคยมี
อิหยังก็ป้า
เฒ่า
บ่ บ่เด็ด บ่เด็ด ไปตลอด
ยินบ่ลูก
ฮะ
เฒ่าซื่อๆ เฒ่าบ่มีลูกบ่มีเต้า
เฒ่าซื่อบ่มีลูกมีเต้าซั่น
ว่าแต่กูจะบ่ได้เงินดีกว่า คนงามก็เนาะ มันจะปล่อยเงิน
เออ
อันเกิบแล้วว่าซื้อไป
อันแม่น้องมอสผู้เป็นน้องบ่ลุงไงนี่
ใหญ่
เอื้อยกับน้อง อันนี้เอื้อย
คือว่าป้าลุง
คือว่าซั่นยาย
แม่นผู้ทิศอันแม่น้องมอส
เออ ทิศแม่น้องมอส น้องมิวบ่
สิต่างกันอยู่ดอกป้าลุง
เออ
ต่างอยู่บ่มอส
ต่างก็ว่าต่าง
น้องมอสเป็นลูกสาวหล่า
ลูกสาวหล่าอ้วนกว่า
หากันกินข้าว หากันมา
หากินข้าวแล้วพากันลงแล้วป้าลุงเอ้ย เฮาสิเข้าไปซื้ออันน้ำเย็นน้ำหยังมาเขาเจ้ากินนั่นล่ะ
เอ๊ะ ฝากซื้ออันนี้โดมา
อ้าว
เออ มันก็สิไปซื้อมาให้คนงานมากิน
พอแล้วซื้อ
เออ เอาซะ โอ้หมด
เอามา ซื้อ
โอ้ย ซื้อน้ำโค้กแม่ สิเข้าบ้านซื้อน้ำโค้ก
คนหาได้ ไปยังดีพอเลย
เป็นไงน้องเยี่ยม เฮ็ดสัมภาษณ์บัตรนะ เป็นไง
ได้ผู้กระตาผู้ลูกไม่ไหวอยู่กระตา
เพิ่นหากะมาเพิ่นลงนะ หิวข้าวมากอะ ได้คนงาน อันน่ะ
เออ มาจากทางบ้านเส้น
เดี๋ยวขอไปซื้อน้ำก่อน บ่ลุง เดี๋ยวสิออกมา
ตั้งชั่วที่บ้านนี่
ใส่แล้ว
โอ้ย เมื่อกี้นี่ฝนมาบ่ลุงเอ้ย เมื่อกี้นี่ฝนมา ถือว่าได้หลายเติบบ่น้องเงียบกะว่า
ได้น้อยเดียว
น้อยเดียวว่าซั่น น้องมอส สำหรับน้องมอสว่าตอนเช้าได้หลายแล้วนะ ได้หลายเติบลุงเอ้ย แล้วน่าอยู่บ่หลายปานใด คันว่าบ่แล้วมื้อนี้ก็ คันเหลือบ่หลายก็เกี่ยวเอง นี่ล่ะ คนป้าเพิ่นมาซอยผู้หนึ่ง แล้วก็มีเอื้อยเพิ่นกับอันสาวอันมาซอย พอดีเป็นสามคนบ่ลุงเอ้ย ที่เหลือก็พอน้องมอส น้องเยี่ยม น้องคูณเลย <coughs> เดี๋ยวสินับรวมให้ลุงเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 17 คนบ่ลุงเอ้ย ถ้านับทั้งครอบครัวเจ้าของ เกี่ยวข้าวรอบแลงๆ บ่ลุง มันหนาอยู่บ่นี่นะ อันนี้สิเป็นไฮ่ อันไฮ่ตะกร้าบ่ลุงเอ้ย ไฮ่ตะกร้าสองไฮ่ ไฮ่ลุ่ม ไฮ่ตะกร้านี่สิงามเนาะ นี่คุณลงนี่
ไป ใหม่มันน่าอยู่หกคน
ฮะ มันบ่แม่นของเขา ของเขาลุงอะนะ เด้ฮอดไฮ่ต้อน ไฮ่ต้อนขึ้นมาเด้ เลียนไฮ่ขึ้นเลยนี่ ฮอดเลียนไฮ่ลงฮอดไฮ่ต้อนน่ะ เบิดเท่านั้นแหละ บ่หลายเนาะ เจ้าเกี่ยวผู้เดียวก็แล้ว ลงมา ลงมาเกี่ยว พุ้นน่ะ เกี่ยวรอบแลงสิหลายกว่ารอบเช้าเลย มื้อแล้วก็เหลือน้อยนี่ล่ะ ปีหน้าเตรียมตัวเฮ็ดท่งใหม่เด้อ เจ้าผู้เดียวคุณ ปีหน้า ปีหน้าเฮ็ดท่ง เฮ็ดท่งหนึ่งสองคน เฮ็ดขาย คันป้าเขาบ่เฮ็ดอีกปีนี้ ท่งนี้นะ เฮาว่าสิเฮ็ดท่งนี้ คันป้าเพิ่นเฮ็ด เกี่ยวข้าวเขาเดียวเคยย่อยเลย อยู่พู้นเจ้าก็เกี่ยวอยู่ซะป้า อยู่พู้นนะ
มาแต่หากู ไปนั่นยัง บ่ได้ที่เทิงต้นตา
ไข่ทำบ่ได้ เอาไปลงรอบแลง <coughs> เมื่อกี้นี่ฝนตก
เรียกอะไรวะ
<laughs> ร่องน้ำนี่งามบ่ลงเนี่ย ร่องน้ำบ่งามแต่ให้กกตะแบกน้องมอดว่ะ 80 อีพ่อนี่สิได้อยู่บ่เนาะนี่เนาะ อีพ่อหวัง 80 นี่สิได้จักสอบอันนี้นะ บ่แม่น 50 ผู้บ่จักนี่นะ <laughs> เบิ่งคักๆ คือสิได้ตั้งแต่หว่าง 60 กว่า บ่ลงยังบ่ได้ 80 ดอกน้องมอดว่า บางเทื่อมันผุกเนาะ เบ้ เบ้ เอาน้ำมาให้ลุงกินแน่ น้ำโค้กมาให้ลุงกินแน่ ไว แซ่บ แซ่บเอ้ย เอาน้ำมาให้ลุงกินแน่ เอามาเบิดโลดนะ เอามาเบิดโลด
มา มา น้ำสากมา มาพี่ กินนี่
เอ็มอยู่สามก็เห็นอยู่เทิงหมดเด้ กกม่วงน่ะ ขึ้นมาเอา สิเปิดให้ฟังดอก ประมาณรถ MP3 นะ
เดียวกันเบิด เออ ว้าว
บ่แล้วก็เหลือประมาณหน่อยๆ ป้าลุงเอ้ย แต่ไฮ่เทิงขึ้นมา เลียนไฮ่ตั้งแต่ไฮ่โต๊ะนี่มาฮอดป้าลุง เลียนมาฮอดกกข้อ แล้วก็เหลือสี่ห้าไฮ่ตัวนี้หน่อยหนึ่ง เหลือบ่หลายปานใด กะว่ามื้ออื่น มื้อฮือแล้วป้าลุง สำหรับเกี่ยวเอง มื้ออื่นสิบ่ได้จ้าง สิถ่าจ้างเขามัดข้าวแม่นน้องมอสว่า โอ้ แสบน้อยนี่เปลี่ยนผู้สาวใหม่ไปเรื่อยๆ เนาะ มื้อวานนี่ก็ผู้หนึ่ง ฮะ ผู้นี้สมกันบ่ เจ้าสิกินหลายเดี๋ยวจะเป็นหวัดเด้อ แสบเด้อ เด้อ อันน้องดำป้าลุงเอ้ย หลิ้นนำกันตั้งแต่น้อยๆ เพิ่นมาแต่ไทย อันคือแบบผัวเมียกันเด้นะ คือแบบผัวเมียกัน บ่แล้วข้อยบ่เอาดอกอีดำนะ เพิ่นว่าได้ <coughs> บ่แล้วมาหลิ้นนำเขา แสบ <coughs> จะมาเกี่ยวอยู่ไสน้องเยี่ยม มื้อวานหว่างแลงนี่ จะมาเกี่ยวอยู่บ่หว่างแลงนี่
เอา
หว่างเช้านี่ซะ ขึ้นสัมภาษณ์มื้อใดก็ขึ้นสัมภาษณ์บัตรนะ อ๋อ ขึ้นไปสัมภาษณ์บัตรมื้อวันพุธ เด้น้อยเดียวเกี่ยวแน่นั่นน่ะ ทางหลังนั่น ทางหัวน้องบีนะ นั่นทางสร้างพุ้น
จกยังได้บาทนี่ จกมันเปื้อนมือ
ถุงยังปะ ยางผม อันลุงอ่อนผู้อันบ่ อันผู้บ่ได้มาทางลัดมาฮอดก่อน อันผู้มาทางลัดแล้วจักฮอดสิได้เลย มันลงป่าทาง มันลงป่า มันลงทาง มันทางหลายโพด จักสิไปสล็อกใดสล็อกใด ข้อยปะเกี่ยวใส่น้องเยี่ยม ช่วยปะเกี่ยวใส่เลยนะ ไคแต่มันลม ลงรอบแลง รอบเช้าน่ะแดด แดด รอบแลงพัดบ่แดด